สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพงเกษตรหันษา Channel ครับผม วันนี้บ่าวพงพามาชมควายสายพัฒนานะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวพงเกษตรหันษาด้วยครับก่อนอื่น ก็ไปทำความรู้จักกับเจ้าของควายสายพัฒนากันเลยครับ สวัสดีครับพี่วีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะ ชื่อนภัสวรรณบุตรทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อวีค่ะ
ครับผมพิกัดที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านขามใหญ่ค่ะ ตำบลเมืองไผ่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมควายที่เลี้ยงมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้มีมูล่าค่ะ เป็นตัวแม่สีดำนะคะ
อ๋อมูล่า
มูล่า เป็นเหมือนควายป่าค่ะ
อ๋อเหมือนควายป่าก็คือเป็นควายผสม
ค่ะ
ครับผมก่อนที่จะได้เอ่อลูกตัวนี้ เอาสายพันธุ์มาจากไหนครับ
อันซื้อมาค่ะ ตัวแม่ซื้อมา
ซื้อ ตัวแม่ซื้อมาซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่งอะค่ะ
แสนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ไหมครับตอนนั้น
ยังยังไม่ใหญ่ค่ะ
ยังไม่ใหญ่
ตอนนั้นเป็นควายสาวยังไม่มีลูก
โอ้
อันนี้คลอดได้สองตัวแล้วค่ะ แต่ตัวตัวแรกตาย
อืมเออแล้วทำไมถึงมาชอบควายทำไมไม่ไม่เลี้ยงวัวครับ
วัวมันยังไงอะมันเดินอะมันไม่อยู่อะควายเนี่ยเขาจะกินอยู่กับที่อยู่เป็นฝูง
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ถ้ามีแหล่งน้ำเขาก็จะอยู่ไม่ไปไหน
ครับผมอ๋อ
ถ้าวัวนี่เดินไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
อ๋อครับก็เลยเราไม่ชอบตรงนั้น
ใช่
ครับผมแล้วแล้วตัวลูกนี่สายพันธุ์เนี่ย ของตัวพ่อเขาเอามาจากไหนครับ
ของพ่อเขาคือผสมเบิ้มพันล้านค่ะ
เบิ้มพันล้าน
เป็นเป็นเป็นเชื้อน้ำหลอดค่ะที่เราต้องซื้อมา
อ๋อเป็นเชื้อน้ำหลอด หลอดเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ห้าพัน
หลอดห้าพัน
ใช่
โอ้
เราเล่นสายพัฒนาไง
อืม ครับผมอู้นี่ก็คืออันนี้คืออายุกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
เก้าเดือนค่ะ
อายุเก้าเดือน
ใช่ค่ะ
อู้ถ้า เขาจะโตเท่าแม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับโตเร็ว
ถ้าถ้าปีหนึ่งน่าจะท่วมแม่
อืมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังไงให้มันตัวมันอวบอ้วนดีอย่างเลยครับนี่
เนี่ยมีหญ้าให้กินเราก็ปล่อยเราไม่ได้ทำนาไงทำแต่พอกิน
อืม ครับทำแต่พอกิน
พื้นที่เราก็ปล่อยไว้เลี้ยงเองโดยที่เราไม่ได้เลี้ยงเหมือนคนสมัยก่อนต้องเดินเลี้ยงตามมันเสียเวลาไง
ครับ อ๋อครับผม
ของพี่ไม่มีเวลาเรามีที่เราก็มัดทิ้งไว้ถึงเวลาแล้วก็ลงน้ำ
โอ้ ครับผมอู้
แล้วก็มีเวลาไปวิ่งขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่ด้วย
ใช่
ครับผมอาชีพอาชีพเสริมเนาะ
อาชีพเสริม
ครับผมอู้นี่แล้วเอ่อควายดอนตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ซื้อมาเป็นควายบ้านๆเนี่ยค่ะ
ควายบ้านๆแต่เป็นควายดอนเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นควายเป็นควายเผือก
ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นซื้อมาสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าตัวใหญ่ไหมครับตัวตอนนั้น
ย่างยางตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
เป็นควายสาว อันนี้เพิ่งท้องแรกน่าจะคลอดประมาณเดือนหน้านี่ค่ะ
ๆอ๋อ ก่อนเขาจะท้องนี่เขาอายุเท่าไหร่ครับ
สองปีกว่าประมาณสองปีครึ่ง
สองปีกว่า โอ้ก็ซื้อตอนมาตอนนั้นมาสาวๆก็ถือว่าตัวไม่ใหญ่เนาะ
สองปีใช่ตอนซื้อมาตอนนั้นน่าจะสองปีอะ
อู้สวยนะครับอวบอ้วนมากนะเชื่องดีด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ คือเป็นคนที่ชอบควาย
เป็นคนที่ชอบควาย
อืม
ริเริ่มตอนแรกก็จะเลี้ยงควายแหละแต่แฟนไปเอาวัวก่อน
อ๋อ
ก็เลี้ยงวัวเสียเวลาอยู่สองปี
ครับผม
ก็เลยมาเปลี่ยนเลี้ยงควายดูเหมือนว่ามันจะไม่ถูกโฉลกกัน
อืม
<laughs> ก็เลยหันมาเลี้ยงควาย
แล้วตอนนี้ตอนนี้ถ้าเกิดถ้าปล่อยอ่ะคิดว่าปล่อยไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ยังไม่พูดอ่ะยังไม่ปล่อย <laughs> เอาเลี้ยงไว้เอาลูกก่อน
ยังไม่พูด <laughs> เลี้ยงไว้เอาสายพันธุ์ก่อนเนาะ
ใช่อันนี้ก็พัฒนาเอาตัวผู้ตัวใหญ่น่ะทับ
อืมแล้วแล้วตัวเนี้ยมีสายพันธุ์ สายพันธุ์มาทับไหมครับในที่ว่าท้องอยู่อยู่ในท้อง
ไม่ไม่เอาตัวผู้เนี่ยนะคะตัวผู้ตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ ตัวผู้ในคอกอ่ะ
อ๋อ อ๋อตัวผู้
อ่าตัว
อันนั้นเป็นควายอันนี้เป็นควายดอนอันนั้นเป็นควายธรรมดา
ใช่
เอามาทับ
เอามาผสมกัน
แล้วลูกคิดว่ามันจะลูกเป็นตัวนู้นหรือจะเป็นตัวนี้ครับ
ยังไม่รู้เลย
จะไม่รู้ต้อง
ต้องรอดู
ต้องรอดูอีกทีหนึ่งโอ้
อีกอีกเดือนหนึ่งอะค่ะเดือนหนึ่งก็คลอดแล้ว
อืมแล้วแล้วไออีกตัวหนึ่งอะครับควายดอนอีกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นก็เพิ่งซื้อมาค่ะก็ซื้อในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อืม
เพราะว่าชอบเผือกชอบควายเผือกแต่จะเอามาพัฒนา
โอ้ ครับผม อ๋อจะเอาควายมาพัฒนาให้มันเป็น
ใช่อยากได้ควายเผือกตัวใหญ่ๆอ่ะ
หลากหลายสายพันธุ์
ใช่
ครับผมเออใครที่มี
แล้วเขาบอกว่าถ้ามีควายเผือกก็เหมือนเป็นเป็นเคล็ดแก้เคล็ดไง้
โอ เป็นอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่
โอ้ครับใครที่เนี่ยใครที่เลี้ยง
เป็นเหมือนบุญวาสนาบารมี
ใครที่เลี้ยงควายอยู่ใครที่เลี้ยงเอ่อ ควายอยู่ก็ ขอนำเสนอพี่ได้เนาะ
ใช่ได้ได้เอามาทับได้
เอามาเอามา เอามาทับได้เอามาเป็น พันธุ์ได้นะเพราะว่าแกกำลังพัฒนา
ใช่
สายพันธุ์นะครับ ก็ให้ลูกเล่นกับควายได้ด้วยเนาะ
ได้
โอ้สนุกเลยเนาะ
ลูกลูกขี่ควายทุกวันเวลาวันหยุด
ก็จะมาอยู่กับควายเนี่ย
ค่ะรักและรักและผูกพัน
ครับผม อืมนี่ครับถือว่าดีมากๆนะครับผมเป็นสายพัฒนานะครับสายพัฒนาควายนะครับ คือแกก็ ชอบ ชอบเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ชอบ
ก่อนที่เราจะ มาเลี้ยงควายเนี่ยก็คือ ได้ศึกษามาก่อนไหมพี่
ได้ศึกษาไหม ก็ก็ศึกษาค่ะศึกษาก็คือเราต้อง เน้นสายพัฒนาที่เขาขายตัวละเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คืออยากได้ตัวเป็นล้านเหมือนเขา
เรา เออเราไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
<laughs>
<laughs> ได้
อืม
ได้แสนสองแสนก็เอาแล้วก็ปล่อยแล้ว
ครับผมอู้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเลี้ยงควาย
เอาก็ดีกว่าเราฝากเงินไว้ในธนาคารใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนเป็น
ก็
ธนาคารเดินได้
ธนาคารเดินได้
ใช่
อู้ถือว่าความคิดดีมากๆนะครับผม
ถ้าเราฝากไว้ในธนาคารปีหนึ่งเราได้ ดอกพอสองร้อยสามร้อยไหมล่ะ
นั่นแหละ
ใช่
โอ้ถือว่าสุดยอดครับ
อันนี้เราเอาคลอดออกมาอย่างน้อยเราก็ได้ขั้นต่ำแล้วสองหมื่น
อืม
ต่อตัวใช่ไหม
ก็คือคลอดออกมาคือได้เงินแล้ว
ใช่
ก็คือเราก็คือไม่ได้เลี้ยงอะไรมากก็ปล่อยให้เขากินหญ้าในพื้นที่ของเรา
ใช่ ใช่
โอ้ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม
แค่มีพื้นที่เลี้ยง
อืม ครับ
แล้วก็หาอาชีพเสริมช่วยด้วย
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่วีมากๆนะครับผมที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้มาชมควาย สายพัฒนา ซึ่งมีแต่ตัวอ้วนๆสวยๆนะครับผมใครที่
ค่ะ
สนใจหรืออยากทักคุยกับพี่วีก็ add เฟซได้นะพี่เนาะ
ค่ะ add เฟซได้ค่ะ
ครับผมใครก็ที่ไทยนี่พี่ก็ ให้ความ คิดในเรื่องของการเลี้ยงควายพวกนี้หน่อยครับว่าถ้าเราอยากจะเลี้ยงเราต้องทำยังไงครับ
อยากเลี้ยงอันดับแรกเราต้องมีใจรักอะค่ะ
ครับผม
เราต้องมีใจรักแล้วเราก็ต้องใส่ใจเขาด้วย
อืม อืม
เพราะว่า ไม่ว่าคนจะสัตว์ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ต้องมีความรักความผูกพันกัน
ครับผมก็คือก่อนที่จะมาเลี้ยงแบบนี้ก็คือใจรักด้วย
ใช่แล้วเราต้องศึกษาก่อนเราต้องวางแผนก่อนเราต้อง
แล้ว
ปลูกยงปลูกหญ้าไว้ให้เขา
ครับผมถือว่าสุดยอดมากๆครับผมใครที่
ใช่
อยากมีเพื่อนกับพี่วีก็ add เฟซ add ไลน์
ได้ค่ะ
ติดต่อเบอร์โทรมาได้นะพี่เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ